นอนเล่นน้ำลายเหรอ เหรอ ว่านอนเล่นน้ำลายเหรอ คุยสิ คุยกับย่า เร็วนอนคุยกับย่าเร็ว มาคุยกันแล้ว คุยกันหน่อย คุยได้ยังเปล่งเสียงออกมาลูกเปล่งเสียงออกมา คุยไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเปล่งเสียงออกมา ไม่คุยอ่ะ หนูออกเสียงไม่เป็นใช่ไหมหนูเปล่งเสียงไม่เป็นใช่ไหมลูก หืม หนูเปล่งเสียงไม่เป็นใช่ไหม นั่งปอกระกำไปด้วย เลี้ยงหลานไปด้วย เอาหลานมาวางบนโต๊ะกินข้าวนี่แหละ <laughs> เนาะ เอาหมาน้อยมาวางมันนอนบนโต๊ะกินข้าวนี่แหละ ไม่ง่วงเหรอ นะง่วงนอนยัง กินนมอิ่มแล้วอ่ะง่วงนอนยัง หืม ง่วงหรือเปล่า ง่วงไหมคะเออ อันนี้เล่นหรือสะดุ้ง หรือชัก หรือเกร็งหรือยังไง นะ ยังไงลูก เออคุยสิ คุยกับย่าแล้ว เร็วนอนคุยกับย่า คุยกัน คุยกันคุยกับย่าแล้ว ง่วงนอนยัง อ้วนง่วงนอนยัง หืม อ้วนง่วงนอนยังคะ เอออ้วนง่วงนอนยังลูก เออยังไม่ง่วงก็คุยกับย่านะ นะคุยเป็นเพื่อนกันเนาะให้ย่าทำงานอ้วนก็นั่งคุย จะได้ไม่เหงาใช่ไหม เออ คุยเป็นเพื่อนย่าเนาะ เออ เปล่งเสียงออกมาบ่อยๆลูกจะได้เป็นเนาะ หนูจะได้คุยเป็น ค่อยๆหัด ค่อยๆหัดทีละนิดทีละหน่อยเดี๋ยวก็เก่ง ใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ เอ้ยอ้วนเอ้ย ปอกระกำเอาไว้ เก็บไว้กินช่วงที่มันหมดฤดูเนาะ เจอไม่ได้เจอไปต้องซื้อ ถึงแม้ว่าจะหิ้วหนักก็ตาม กิโลละ50 บาท ซื้อมา2 กิโล เดี๋ยวจะเอามาฝาน แล้วก็ใส่ถุงอัดช่องฟิตไว้ เอาไว้แกงส้มต้มส้มอะไรก็ว่าไป แล้วแต่ เราจะนึกอยากกินเนาะ หลังจากที่ปอกเสร็จเรียบร้อยเนาะ เอาไปล้างน้ำ แล้วก็ปล่อยให้มันสะเด็ดน้ำ แล้วทีนี้เราก็จะเอามาฝาน ฝานเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยค่ะ ทิ้งไม่เอาเม็ดเนาะ ทิ้งเม็ดมันไปเราเอาแต่เนื้อ เสร็จแล้วฝานเสร็จแล้วก็ เอาใส่ถุง ใส่ถุงน้อยๆค่ะ ถุงน้ำจิ้มอย่างเงี้ย แล้วก็เอาแช่ช่องฟิตไว้ อยากกินเมื่อไหร่ตอนไหนก็ หยิบออกมา ทำกินได้เลย ง่ายสะดวกค่ะ มีกินทั้งปีเนาะ ถ้าเราตุนไว้พอ ช่วงไหนมะนาวแพงเราก็ทดแทนมะนาวได้ ตำน้ำพริกได้ แกงส้มได้ ต้มส้มได้ เก็บไว้เป็นการถนอมอาหารอีกอย่างหนึ่ง ชอบ เป็นคนชอบกินระกำมาก ชอบกลิ่นของมัน หั่นเสร็จแล้ว ได้เยอะอยู่นะ 2 กิโล ได้มา1ถ้วยใหญ่ๆ เดี๋ยวจะเก็บใส่ถุง เข้าฟรีซ ทอดปลาเค็มกินกับน้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปิส้มระกำที่เราปอกกันไว้เมื่อกี้นี้แหละ ขออภัยในความดำของกระทะนะคะ พอดีลูกชายเขาเจียวไข่แล้วเขาลืมปิดแก๊ส ไหม้ควันท่วมครัวเลย ดีไฟไม่ไหม้บ้าน ถือว่ายังโชคดีอยู่ เสร็จแล้วผักน้ำพริกของเรา อันนี้เป็นน้ำพริกส้มระกำ มีชิ้นระกำอยู่น้อยๆ ตำแบบแหลกละเอียด ง่ายๆ แต่เจริญอาหารมากๆ หน่อไม้ เขาเรียกอะไรอ่ะ หน่อไม้ถุงเหรอ หน่อไม้อะไรไม่รู้เรียกไม่ถูก อันนี้สั่งมาจากเพจของบ่าวโชค โชคชัย อิน ไทยแลนด์นะคะ เป็น FC ช่องเขาอยู่ <laughs> เห็นเขาโพสต์ในเพจ อันนี้เขาก็โพสต์ขายในเพจ ถุงละ25 บาท อันนี้สั่งแบบเก็บปลายทาง 25 บาท สั่งมา10 ถุง เป็นคนชอบกินหน่อไม้ น่าอร่อย เดี๋ยวแกะออกมากินเลย1 ถุง